ที่ไอ้ป่าแล้วก็มากิน
สองนอน ให้ตัดให้บ่
ได้เลย
ตัดได้ยินบ่
อยากตัดอยู่
เอา แต่บ่ถือใจนะครับ ยี่บ้านยี่พอแล้วปลูกไว้เนาะ
ปลูกไว้อยู่
โอ้นอนงามๆเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาถกนะคะ มันแห้งมันบ่ออกอีกคุณนะมีแต่ตัวออกใหม่ได้หลายนะ
โอ้นะ
คุณน่ะอยู่ในน่ะคุณน่ะ
เนี่ย
คุณน่ะ
ตัว
คุณน่ะ เนี่ย
มันฝนตกเนาะเมื่อกี้นี่
นั่นน่ะ
ฝนตกนะครับพี่น้อง
น่ะ คุณน่ะไอ้เสื้ออยู่เลย
เนี่ย
โอ้หนอนนี่แห้งใหญ่นะเฮาบ่เห็นเมื่อกี้นี่
เนี่ยมาใครมาเอา
ไปพอแล้ว
ยังไปเบิ่งเนาะผักบุ้งเราอยู่ใส่นอ
สองหน่อก็ส่งกินแล้ว ย่างฮอบเลยปะ
ไปยัง ไปเบิ่งครับพี่น้อง
นั่นสองหน่อค่ะ
อยากนอสองนอ
แม่น เออเราว่ามีก็มีอีหลีเด้ คุณน่ะอยู่เทิงกันได้เลย
เราปลูก
แหงอยู่เทิง อันนี้เป็นไม้บงหวานเนาะ
เนี่ยอัน
อยู่บ้านนะคะก็จะเอาไปสิแหละมันแซ่บ
แซ่บบ่
แม่
ไอ้
เขาจะเอิ้นแหนงมัน
หยังมันเนาะ
แหนงออกมา หมักมอนเป็นบ่นี่
เออม่อนน่ะสิต้มไก่คักเป็นหยังเนี่ย
เออหมักมันก็แซ่บนะ มันเปรี้ยว
ใส่ต้มไก่
หมักมันใช่ไหมอมเปรี้ยว
อ้อยกับ ฝนตกใส่มื้อกี้นี่ก็ซื่นจักหน่อยนะครับนี่เป็นมะม่วง ช่วงอันนั้น
พันอย่างอ่ะ
ที่อยู่หน้าเฮาบาดเดินมาหน้าเฮามันบ่จับแหม ช่วงอันนั้นเอาไปกินไหม
นกนกเนาะ พูดหมากเหลืองมันนะคุณ
ตรงนี้เนาะ
มีแต่หมากเลย
แต่อยู่หน้าบ่จับหลายเลยครับช่วงอันนั้น ปลูกไป 2-3 ต้นอยู่
อย่าให้อีแม่อีพ่อมาเห็นเลยสิเด้ เอาคือสิสะอ่อนค่ะ
เก็บผักบุ้งบ่
นะเอาผักบุ้งมีอยู่เก็บเมื่อ เดี๋ยวกันนะคะ
ไปเก็บผัก แกงหน่อไม้นะครับ อย่างอยู่ลาวเขาขายยังไงนี่
เขาก็ขายสองหน่อนี่
สองหน่อนี่ประมาณ
40 50 พันพุ้นติ
ซ้ำเนี่ย
แม่น มัน
ปานนั้นเลยติ เพราะว่าหน่อไม้ยามนี้มันแล้งเนาะ
แม่น
บ่ค่อยออก
คำไผปลูกก็ได้กิน คำไผหน่อไม้ธรรมชาติออกแล้ว ฝนบ่ค่อยตกมันบ่ออกเด้ คำหน่อไม้เฮาปลูกแล้วเฮาหดมันก็ออกหั้นนะ
นั่นไง เดี๋ยวเราเฮ็ดหน้านี่แหละ นี่ สองหน่ออิ่ม
พอแล้ว เดี๋ยวเมือแล้ว เดี๋ยวสิบอกให้แม่ฟังว่ากินแกงหน่อไม้กก หน่อบ้านเขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้กกเด้
เนี่ย
แม่น หน่อไม้ใหญ่เลยสินะ เขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้กก
เป็นหน่อไม้กกพอดี
แม่ก็สิว่าแล้ว มึงเอามาอยู่ไส อยู่ไทยยังได้กิน ว่า
เออ
นี่
โอ้ ได้สองหน่ออิ่มแล้วครับ แกงสวยๆ แกงสวยๆ แกงใส่แลงบุญ
ผมนี่ก่อน เอาแกงใส่
ไป โอ้ แข้งขมครับพี่น้อง เอาไปเก็บใส่แกงเห็ด เออ ใส่แกงหน่อไม้เนาะ ครับ เก็บนะ เก็บนะ ดก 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 ใส่แกงหน่อไม้คักปานยังครับ แกงเนาะ
ใส่ลาบเทาแห้งคักไป
ฮะ
ใส่ลาบเทาแห้งคัก แต่เทาบ่มี
เออ เทา เอา นี่ครับพี่น้อง แข้ง เออ
กับข้าวบ่ได้ซื้อ หาเอาเอง อยู่บ้านหากินยากยาก
เพราะว่ามัน คนก็หาเนาะ
แม่น คนหาหลาย
คนหาหลาย มันบ่มีหยังเฮ็ดนะครับอยู่ลาว
อีกอย่างมันก็ไกลตลาด
ไกลตลาด ครับ เขาก็
ซุมื้อเลย
ไทบ้านก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังนะครับ
แม่น
นี่ผักบุ้ง เดี๋ยวเก็บผักบุ้ง
น้องสิลงตามหลัง
ฮะ
เดี๋ยวสิลงไปตามหลัง
ปลาน่าสิหลายอยู่ครับนี่
ผักบุ้งก็งามเด้
งาม เดี๋ยวเก็บผักบุ้งครับพี่น้อง เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้ง
เอาไว้กินกับตำบักหุ่ง ส้มตำ
ตำบักหุ่งก็ได้ เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งครับ ผักบุ้งธรรมชาติ ผักบุ้งแดง ตำบักหุ่ง หาอยู่หากินตามธรรมชาติ สงกรานต์ก็บ่ได้ไปไสดอกครับพี่น้อง <laughs> อยู่นำลูก
อดเอาลูกใหญ่ก่อน
อดเอา
ปีหน้าเฮาก็ส่ำสิหลิ้นแล้ว ปีหน้าลูกใหญ่แล้ว พาลูกไปนั่นไปนี่ก็สบาย
ครับ
ปีนี้ลูกยังน้อยอยู่ ถ้าเฮาสิพาไปนั่นไปนี่ก็เขายังน้อยเอง
เอาไปผัดก็แซ่บ
แม่น
ตำก็แซ่บ ผัดก็แซ่บ อยู่บ้านนี่บ่เหลือแม่นบ่ผักจั่งซี้
แม่น มันบ่มีนะผักบุ้งสีนี่
ฮะ
บ่มี
ผักบุ้งจั่งซี้ เอ้า
มีแต่ผักบุ้งสีขาวที่เฮาซื้อแก่นมันเฮาไปหว่านนั่นแหละ มันหากินยากอ้าย สมมุติมีกะ เดี๋ยว มันบ่แม่นทุกคนเดียวเก็บหั้นนะ แบบมันหลายคนเก็บ มันกะดับหั้นนะ มันบ่ได้ป่งหลาย มันหากินยาก นี่
โอ้ ว้า สดๆ เลย
งามเด้ อ่อนๆ เด้
เอาไป เอาอีกบ่